นายสุชิน ชัยเอี่ยม ชาวประมงพื้นบ้านภายในชุมชนบางพระ ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี พร้อมกับครอบครัว กำลังซ่อมอวน เพื่อนำไปใช้ในการทำประมงพื้นบ้าน โดยนายสุชินเผยว่าการซ่อมอวนเช่นนี้ไม่ได้ว่าจ้างใคร แต่ใช้แรงของคนในครอบครัวมาซ่อม ในช่วงที่ลมแรงไม่ได้ออกหาปลา โดยการซ่อมอวนนั้น เนื่องจากเวลาออกหาปลา อวนได้ไปเกี่ยวกับใบพัดของเรือ ทำให้เนื้ออวนขาด หรืออวนเสื่อมสภาพจากการใช้ในระยะยาว โดยอุปกรณ์ในการซ่อมอวน หากว่าเนื้ออวนนั้นขาดไม่มาก ก็สามารถแก้ไขซ่อมแซมได้ แต่หากขาดเป็นแนวยาวหรือว่าเสื่อมสภาพก็ต้องเปลี่ยนเนื้ออวนใหม่ แต่อุปกรณ์พวกทุ่น ตะกั่ว และเชือกที่ไม่ได้รับความเสียหาย สามารถเลาะออกจากเนื้ออวนเดิม และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ สำหรับการใช้อวนในการทำประมงก็จะใช้ในการหาปลา อาทิ ปลาทู หรือปลาจำพวกที่อาศัยอยู่ในระยะของน้ำที่ไม่ลึกมากค่ะ
อ่าซ่อมอวน อ่าใส่กระสงเพิ่มครับ ก็เอาเนื้อใหม่มั่งถ้าเนื้อเนื้อขาดก็ต้องเปลี่ยนครับ อุปกรณ์ก็มีก็มีพวกทุ่นพวกนี้แล้วก็ตะกั่วตะกั่วก็คือปลายนู่น ซ่อมทุกอย่างอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดเปลี่ยนเนื้อก็ต้องเปลี่ยนถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยน แต่พวกเชือกพวกนี้ใช้ได้ ตะกั่วใช้ได้ เป็นของเก่าไป ก็ลงปลาได้หลายอย่างเหมือนกันว่าปลาเหยื่อกับปลา ปลาทูโม่งอะไรเงี้ยไปแค่หน้าหน้าอ่าวเนี่ยไม่ไม่ได้ไปไกลไปแต่เลยหัวแพไปเนี่ย ก็น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ ประมาณหกเจ็ดวาห้าวาเงี้ย